สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะนำสูตรร้อยมาลัยครับ ของรัฐบาลครับมาให้ท่านได้รับชมกัน สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรคล้ายๆกับลาวพัฒนาครับ แต่ว่าเอามาทำเป็นสูตรไทยได้ลาวพัฒนาได้ครับ แล้วจะมีเลขเด่นออกมา สูตรนี้นี่ได้ตัวเด่นออกมาคือได้ เด่นบนอย่างเดียวครับ มาบนอย่างเดียวครับสำหรับสูตรร้อยมาลัยสูตรนี้ของรัฐบาลเดี๋ยวมาดูครับ ก็ย้อนไปให้ดูก่อน ผมจะมาเริ่มจากงวดวันที่1กรกฎาคมครับ ที่ออก949246เอาเลขตรงนี้ครับก็เหมือนกับลาวพัฒนาครับเราก็จะเริ่มจาก246แล้วก็ตามด้วย949ตัวนี้เป็นร้อยมาลัยยาวเหมือนกันครับเหมือนสูตร2ร้อยมาลัยสูตร2ของลาวพัฒนาครับ ก็เริ่มจาก3ตัวบนก่อน แล้วก็ตามด้วยเลขหน้าครับ949ก็เลขรางวัลที่1นั่นแหละครับแต่เราสลับตำแหน่งกัน เริ่มจากข้างหลังไปข้างหน้าครับเอาข้างหน้ามาไว้ข้างหลัง ทีนี้ก็ บวกกันยาวลงมาครับ ได้เลข1เอาเลข1มาตั้งตรงนี้ครับเหมือนลาวพัฒนาเลยครับสำหรับสูตรนี้ ทีนี้ก็ตีเส้นครับ เอาตัวที่ไม่ได้โดนตีเส้นออกมาก่อน จริงงวดแรกนี่ก็เข้าไปที่2 4ด้วยครับ แต่ผมจะบวก อีกแนวหนึ่ง เพื่อหาเลขวิ่งเลขเด่นเลย ก็ได้เลข6ตัวตรงนี้ ก็คือเข้าเลยครับ24เพราะว่าเราคำนวณที่1กรกฎาคมมาดู16กรกฎาคมครับ ก็เลขออก3 2 4 2 6ก็อันนี้ก็ได้ทั้ง24แล้วก็26แต่ว่าผมจะ บวกอีกรอบนึงครับ เอาเลขบวกไขว้กันครับนี่ครับ260ตรงนี้26ได้8นี่ครับ2บวก6 6บวก0ก็ได้6นี่ครับ ก็จะได้8 6ตรงนี้อีกทีนึงครับ4บวก8ได้12 8บวก2ได้0เอาเลข บวกกันอีกทีนะครับ8 6ได้14เห็นไหมครับ ผมจะให้ท่านสังเกตดูตัวข้างบนตรงนี้20ได้2งวดนี้ได้24เลยครับ แต่ที่จะให้ดูเลขตัวเดียวเป็นเลขวิ่งเลขเด่นก็คือเลข4ตัวเดียวครับ งวดนี้นี่เข้าไป24เลยครับเพราะเลขออก3 2 4 2 6ความจริงตรงนี้ก็เข้าไปอยู่แล้วครับ24 26แต่ผมจะเน้นตรงนี้ครับเพราะตรงนี้นี่มาทุกงวด เลขตัวข้างบน เลข4ตัวนี้ แล้วบังเอิญตัวนี้ได้เลข2งวดแรกนี่เข้าครับเดี๋ยวมาดูงวดที่2ก่อน ก็เริ่มจาก3 2 4แล้วก็2 4 5ครับ นี่ครับ5 6 6 9 1 2 2 5 3 4 7 7 1ก็ได้8เอา8มาตั้งครับ สูตรนี้เป็นการได้เลขเด่นครับแล้วก็มาบน ตลอดครับมาบนอย่างเดียวเลย เราก็จะได้เลขวิ่งก็คือเลขเด่นบน ก็ตัวที่ไม่ได้โดนตีเส้นออกมาก่อนครับ แต่งวดนี้นี่เลข6ตัวนี่ ไม่มีคู่ชุดครับ แต่ว่าแถวตรงนี้ครับ แถวแรกนี่จะมีหลัก10บนอยู่ตัวหนึ่ง280นี่ครับ พอออกไปที่24 26แล้วทีนี้ท่านมาดูแถวแรกงวดที่2มี957แล้วงวดวันที่1สิงหาครับ เลขก็ออกไปที่85250นี่ครับ แถวแรกนี่ก็มาหลัก10บนครับ3ตัวครับมา10บนอยู่เหมือนกัน พอเลขออกไปที่852 2ตัวล่างออก50แถวแรกนี่ครับเลข3ตัวนี่มาหลัก10บนตัวหนึ่ง แต่ให้ท่านดูฝั่งนี้ครับ เหมือนเดิมครับเอา9บวก3ตรงนี้9 3ได้12 3 7ก็ได้0ก็จะได้20 1 5ได้6 5 9ก็ได้14 2บวก0ได้2ครับ แล้วก็6 4ได้0เลขตัวข้างบนนะครับ ที่เราบวกกันลงมาแล้ว ตัวเนี้ยครับ เข้าไปที่52และตรงนี้มีเลข5ถ้างวดไหนถ้าเลขไม่ชนกันกับข้างบน เขาจะมาคู่กัน ฉะนั้นให้จับเอาตรงนี้ครับ3ตัวตรงนี้มาคู่กับตรงนี้ งวดนี้ ไม่ชนครับ ก็จับคู่ได้ก็จะมี92 52 72แต่มีบางงวดครับที่ชนกันครับ มีเลขชนกัน อันนี้ก็มาได้5250ถือว่าเป็นเลขเด่นเลยครับสำหรับสูตรนี้ คือเราได้เลขเด่นเลยตัวข้างบนน่ะ ก็บังเอิญตรงนี่ก็ได้2426อันนี้ก็ได้5250มาดูงวดนี้ต่อครับ852แล้วก็811แล้วก็811ผมว่าสูตรนี้ดีนะได้เลขวิ่ง เลขเด่นเลยนะ 3 7 0 9 2 0 7 9 1 7 6 0 3 6 9ใช่ครับ3 7 0 9 2 0 7 9 1 7 6 0 3 6 9ผมว่าสูตรนี้อาจจะมีประโยชน์กับท่าน ถือว่าเราอย่างนี้เราก็คำนวณเองได้ครับ02ครับเอาตัวที่ไม่ได้โดนตีเส้นนี่แหละออกมา6 4 8 0นี่ครับให้ดูแถวแรกครับ เพราะว่าเลขงวดที่ออกล่าสุดก็คือ865อันนี้ก็มาทั้ง6ทั้ง8ครับ เสียดายครับไม่มีเลข5เป็นเลข4ไม่งั้นก็จะได้6 5 3ตัวเป็น8 6 5นี่ก็เหมือนกันครับ เป็นเลข3ไม่ใช่เลข2ทีนี้เราก็บวกไขว้เหมือนเดิมครับเอา0บวก4ตรงนี้ ก็ได้4 4บวก8ได้12เห็นไหมครับถ้า4บวก2ตรงนี้จะได้เลข6เลย เพราะว่างวดนี้เลขออกไปที่8 6 5 2ตัวล่างออก6 3มาทั้ง6บน6ล่างครับ ถ้าเลขชนกันอย่างเงี้ยครับ งวดนี้แหละครับที่เลขชนกันแล้วก็มาเลข6หลัก10ถ้าไม่ชนกันนี่ถ้าตัวหนึ่งตัวใดเป็นเลข5นี่มันก็จะได้เลขคู่กัน แต่อยังน้อยๆเราได้เลขเด่นเลยครับ ตัวที่2ครับ2 6ได้8 6 0ก็ได้6เนี่ยนี่ยังได้8 6เลยครับเนี่ย เสียดายครับตรงนี้ได้เลข4ถ้าเป็นเลข5นี่อาจจะนับเพิ่มแต้มไปได้ครับ ก็เหมือนกับตัวนี้ นับเพิ่มแต้มไปได้ครับ ก็จะได้6 5แต่ที่แน่ๆเลขตัวข้างบนนี่ครับ คือมาแน่นอนครับ6ตรงนี้ก็มี6ชน6ก็เลขออกไปที่65แล้วก็63ส่วน2ตัวตรงนี้ได้6336สูตรนี้นี่ได้เลขวิ่งเลขเด่นเลยครับสำหรับเลข ตรงนี้ครับ2ตัวตรงนี้บางครั้งตรงนี้ก็มา2ตัวในงวดนี้มี4ไม่มี5ไม่มี3เลข4มา เรามาดูงวดใหม่ครับงวดวันที่1กันยาครับ เอา865ครับแล้วก็ตามด้วย994 4 1 4 8 3 5 5 2 1 0 7 3 7 0ได้เลข7ครับ มันต้องเอา7มาตั้ง80 42 68นี่ครับชุด6ตัวก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ก็ แถวหน้านี่ครับ เหมือนเดิม เลขแถวหน้าจะมีหลัก10บนอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับว่าฝั่งนี้ เลขตรงกับตัวไหน ถ้าชนกันก็มาเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าไม่ชนก็มาเพราะว่าจะได้คู่กัน82ครับได้0 26ก็ได้8เห็นไหมครับ0บวก8ก็ได้8งวดนี้มีเลข8ครับ8มาข้างบนด้วย0บวก4ได้4 4บวก8ได้12ได้8กับ6ครับ ข้างบนมีเลข8ครับตรงนี้มี8แล้วก็มี6อยู่ตรงนี้ด้วย เท่ากับชน2ตัวเลย ไม่แน่ครับอาจจะออก8668ก็ได้1/9/68เดี๋ยวมันลุ้นกันครับ เลขวิ่งนะครับเลขเด่นเลขวิ่งเลยสูตรร้อยมาลัยแล้วได้เลขวิ่งเลขเด่นด้วย4นี่ก็ออกไปที่24 2นี่ก็ออก52ตรงนี้ได้50ตรงนี้ก็คู่กัน24 6ออก65แล้วก็ได้ทั้ง65 63นี่คือเป็นบนครับ ถ้ามาล่างก็ถือว่า สูตร คำนวณตามเป้าครับงวดนี้ได้เลข8ครับเดี๋ยวมาลุ้นนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางครับสำหรับรัฐบาลครับสูตรนี้ เป็นสูตรเลขตัวเดียวเลข วิ่งเลขเด่นเลยครับเลขรูดเลย สำหรับรัฐบาล เอาไปเป็นแนวทางครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชม สูตรนี้อาจจะมีประโยชน์กับท่านก็ได้ครับเอาไปคำนวณเองได้ครับ ถ้าท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ